สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสั้นวันนี้นะครับ โดยข่าววันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับวงการ valorant ก็คือปัญหาที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่น valorant พูดถึงแทบทุกวันนั่นก็คือพวกที่ Smurf เป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่เกมเปิดตัววันแรกนะครับ ในช่วงแรก ๆ ก็ถือว่าเข้าใจได้ว่าผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยมีฝีมือที่แตกต่างกันอยู่มาก หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้ และต้องการปรับตัวสักระยะนะครับ แต่พอผ่านมาสักพักไม่ว่าจะเป็นเกม valorant หรือเป็นเกมอื่นๆนะครับก็จะมีพวกผู้เล่นที่ทำการ Smurf ลงมาเล่น ก็จะสร้างความลำบากให้กับผู้เล่นใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้ทางผู้พัฒนาอย่างเช่น Riot เนี่ยก็พยายามจะแก้ไขมาโดยตลอด โดยที่การแก้ไขในครั้งแรกนะครับก็คือผู้เล่นที่ลงมาเล่นใหม่นะครับจะต้องเล่นทั้งหมด 10 แมตช์เพื่อที่จะลง rank ได้ จนปัจจุบันทาง Riot ก็ปรับมาเป็นจะต้องชนะ 10 แมตช์ถึงจะลง rank ได้ แต่ก็นั่นแหละครับดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะมันใช้เวลาไม่นานก็ปลดล็อกแล้วก็เล่นได้อยู่ดี จนล่าสุดการบ่นของพวกผู้เล่นต่างๆ ก็อาจจะเข้าหูของ Riot เพราะทางโปรดิวเซอร์ของเกม valorant นะครับได้เข้ามาตอบกระทู้ด้วยตัวเองเลย ซึ่งกระทู้ดังกล่าวเป็นกระทู้แนะนำทำให้การปรับเพิ่มเลเวลของ ID สามารถใช้ในการลง rank เพื่อลดปัญหาการสมัคร ID ใหม่ๆครับมาเล่นแบบ Smurf โดยทางโปรดิวเซอร์ของเกมนะครับได้ออกมาตอบว่าเรากำลังดำเนินการในส่วนนี้อยู่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราสัญญาว่าจะปรับปรุง และทำให้ตัวเกมนี้มันดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องมาติดตามดูว่าทางผู้พัฒนาอย่าง Riot จะแก้ปัญหานี้อย่างไร สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข่าวสารดีๆนะครับจากเพจ AS Esport หากใครท่านใดชื่นชอบข่าวสารเกี่ยวกับวงการเกมแบบนี้นะก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ